ต่อไปก็จะเป็นเรื่องสุดท้ายของเรื่องของอุปสงค์และก็อุปทานนั่นเองนะ ก็คือจะเป็นเรื่องของความยืดหยุ่นของอุปสงค์และอุปทานเนาะ ความยืดหยุ่นคืออะไรก็คืออัตราการเปลี่ยนแปลงของอุปสงค์และอุปทานเมื่อตัวใดตัวหนึ่งเปลี่ยนเนาะ เราก็อาจจะไม่ได้ลงลึกมากในตัวนี้ แต่ว่าก็ควรจะต้องเข้าใจไว้ว่าแล้วมันเกี่ยวข้องอะไรกับ ธุรกิจหรือตลาดหรือเปล่าอะไรพวกนี้เนาะวัด elasticity คืออัตราการตอบสนองการเปลี่ยนแปลงนั่นแหละเนาะว่ามันเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางเดียวกันไปทิศทางใดเปลี่ยนแปลงมากน้อยแค่ไหนอะไรพวกนี้เนาะโดยเราจะแทนค่าด้วยตัว elastic นะจริงๆเราจะใช้ตัวโน้นเนาะแต่ว่าเอาเป็นตัว e แล้วกันย่อมาจากตัว elasticity เนาะ ก็ มาจากเปอร์เซ็นต์การเปลี่ยนแปลงของทั้ง2ตัวนั่นเองเนาะโดยการอันนี้ต้องใช้เทคนิคทางคณิตศาสตร์เล็กน้อยนะเทคนิคทางคณิตศาสตร์เล็กน้อยโดยการ differential ของมันเนาะซึ่งเราจะใช้แบบ diff เท่านั้นนะเราไม่ได้คิดหาแบบช่วงไว้นะเราคิดหาแบบจุดอย่างเดียวนะ เพราะฉะนั้นเปอร์เซ็นต์การเปลี่ยนแปลงก็จะต้องหาประมาณนั้นโดยความยืดหยุ่นส่งผลดีอย่างไรมีประโยชน์อย่างไรทำไมจะต้องเรียนเนาะ วิธีการวัดอุปสงค์ มันมีประโยชน์ก็คือ 1 วัดการตอบสนองของราคาเห็นไหมเมื่อราคาเปลี่ยนผู้ผลิตจะมีลักษณะเป็นอย่างไร ต่อผลรวมของประเทศได้ด้วยนะวิเคราะห์ของนโยบายภาครัฐได้นโยบายราคาของรัฐได้ว่า ถ้าราคาลดแล้วมันเป็นยังไงถ้าราคาเพิ่มแล้วมันเป็นยังไงนะอันที่3ใช้กลยุทธ์ของผู้ผลิต ก็จะเหมาะสมตามความยืดหยุ่นของผู้บริโภคนั่นเองซึ่งมีวิธีการคำนวณแบบ2แบบก็คือแบบ point กับแบบ arc เนาะแบบ point คือแบบจุดกับแบบช่วงเนาะมันก็จะใช้สูตรคนละตัวกัน เนาะ ถ้าแบบจุดก็จะใช้สูตรนี้นะครับก็คือ delta Q ส่วนด้วย delta P คูณด้วย P1 คูณ หารด้วย Q1 delta Q ก็คือ การเปลี่ยนแปลงของอุปสงค์หรืออุปทานนั่นเองเนาะ P ก็คืออัตราการเปลี่ยนแปลงของราคาเนาะแล้วก็คูณด้วย P1 ส่วนด้วย P2 อันนี้ต้องใช้การดิฟนิดนึงหรือว่าการลบเนาะด้วย Q1 เนาะก็จะใช้สูตรนี้นะครับ ถ้าแบบช่วงก็จะเปลี่ยนจากข้างหลังจาก P อันนี้ก็จะเป็น P2 Q2 เข้ามาบวกด้วยในตัวหลังนะก็อันนี้ เราไม่ต้องจำสูตรก็ได้นะถ้าว่าในข้อสอบถ้าออกข้อสอบนี้ก็จะให้สูตรมาเลยนะเราก็จำไม่ดีว่าเขาหาแบบจุดหรือแบบช่วงคือตัวไหนนะ ลองไปดูกันว่าความยืดหยุ่นสามารถวิเคราะห์ได้ด้วยอะไรบ้างเนาะ การวิเคราะห์ความยืดหยุ่นของอุปสงค์ต่อราคาเนาะอันนี้เป็นทางด้าน อุปสงค์นะ ความยืดหยุ่นของอุปสงค์ต่อรายได้แล้วก็ความยืดหยุ่น ของอุปสงค์ไขว้นะเราก็จะเรียนอยู่ 3 ตัวด้วยกันเนาะอันนี้ถ้าต่อราคาเรียก price elasticity ถ้าเป็นอุปสงค์แรกเราเรียกว่า income elasticity แล้วก็ถ้าเป็นอุปสงค์ไขว้หรือราคาสินค้าชนิดอื่นนะเราเรียกว่า cross elasticity นั่นเองเนาะ ซึ่งเราต้องมีสมการอุปสงค์มาเนาะเช่น การหาอุปสงค์ต่อราคาเนาะตัวนี้นะ สมมุติว่าสมการอุปสงค์ของสินค้า A นะ QD เท่ากับ 20 ลบ 0.8 PA บวกด้วย 3Y บวกด้วย 2P เนาะ 2PB เนาะตัวนี้ก็เป็นราคาของมันเอง อันนี้ตัว Y ก็คือรายได้นะ อันนี้ราคาสินค้าชนิดอื่นนะ ราคา สินค้า ที่เกี่ยวข้องเห็นไหมมันเป็นตัวเป็นอุปสงค์ของ A แต่ว่ามี PB เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเนาะ ก็แสดงว่ามี cross price เข้ามาด้วยเนาะกำหนดให้ราคา PA 1เท่ากับ 5 บาท PA 2เท่ากับ 5.5 แสดงว่าราคาเปลี่ยนเห็นไหมราคาตัว A 1ก็คือราคาแรก ราคา PA 2คือราคาที่ 2 ที่มันเปลี่ยนไป รายได้คงที่ 1,000 ราคา สินค้าชนิดอื่นคงที่คือ 8 เพราะฉะนั้นเห็นไหม ถ้าราคาเปลี่ยนเราจะต้องกำหนดให้ปัจจัยอื่นๆคงที่นั่นเองนะเขาบอกว่าจงหาค่าความยืดหยุ่นของอุปสงค์ต่อราคา เมื่อราคาเปลี่ยนแปลงจาก 5 บาทเป็น 5.5 บาท โดยรายได้ไม่เปลี่ยนแปลงเนาะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องหา QD1 มาก่อนเนาะ เราต้องหา QD ตัวที่ 1 ก็แทนราคาที่ยังไม่เปลี่ยนไปก่อน ก็เท่ากับ 20 บวก ไม่ใช่บวก ลบ 0.8 PA 1 นั่นเองเนาะบวกด้วย 3y บวกด้วย 2 PB ก็แทนค่าลงไป ก็เป็น 20 ลบ 0.8 คูณด้วย P A 1ก็บวกก็ใส่ 5 3 คูณ y ราคารายได้ก็ใส่1,000ไป บวก 2 PB เท่ากับ 8 ก็แทนค่าเท่ากับ 8 เนาะก็ได้เท่ากับ 20 ลบ 0.8 เป็น 5 40 ก็ ลบ 4 3 บวกก็เป็น 3,000 เนาะแล้วก็บวกด้วย 16 นั่นเองนะก็รวมทั้งหมดนี้เข้าด้วยกันนะก็ได้เท่ากับ 3,000 บวก 16 บวก 20 ลบ 4 ก็ได้นะ ก็เอา 14 ไปลบตัวนี้ก็ได้ก็เป็น 3,000 3,000 เท่าไหร่เอ่ย 3,000 เท่าไหร่เอ่ย 3,032 ใช่ไหม 3,032 นั่นเองนะก็ QD 1 ก็เสร็จไป คราวนี้หา QD ตัวที่ 2 เมื่อราคาเปลี่ยนก็จะเป็น 20 ลบ 0.8 คูณด้วย PA 2 บวก 3Y บวก 2 PB นะก็ประมาณนี้ก็แทนค่าไป ก็เท่ากับ 20 ลบ 0.8 คูณ 5.5 บวก 3 คูณ 1,000 บวก 2 P B PB ก็คือ 8 นะ ก็เท่ากับ 20 ลบ 0.8 คูณ จุด5 8 5 40 8 5 40 เนาะ ก็คือ 4 8 5 8 คูณ 55 ได้เท่าไหร่เอ่ยไม่มีเครื่องคิดเลขอยู่แถวนี้ คิดเลขไม่ออกแล้วนะป่านนี้ 8 5 40 ทด 4 8 5 40 ก็เป็น 44 ก็เป็น 4.4 เนาะ ถูกแล้วใช่ไหม 0.5 ได้ 4 0.5 โอเค ถูกแล้ว อันนี้ก็ 3,000 บวก 16 นะ ก็เหลือเท่ากับ 3,031.6 นั่นเองนะเราก็เอาไปหาค่าความยืดหยุ่นก็จะได้เท่ากับ เดลต้า Q หารด้วยเดลต้า P คูณด้วย P1 ส่วน P2 เอ้ยไม่ใช่ Q2 นะ ก็แทนค่าลงไป ก็ Q1 เปลี่ยนก็มันลดไปแค่ Q1 ลบ Q2 ก็ได้เท่ากับ Q2 ลบ Q1 นะ Q2 ลบ Q1 ก็ได้เท่ากับลบ 0.4 เดลต้า P เปลี่ยนไปเท่าไหร่ 0.5 บาทนะ จาก 5 บาทไปก็คูณ P1 ก็คูณด้วย 5 ส่วนด้วย Q1 Q1 ก็คือ 3,032 เราก็หาค่าตัวเลขไปคูณคูณคูณ เดี๋ยวให้เราคูณเองกันแล้วกันนะ ก็จะได้ค่าความยืดหยุ่น ค่ามันก็จะออกมาเป็นลบนั่นเองเนาะ ค่ามันก็จะเป็นลบ เพราะว่าตัวนี้ติดลบอยู่นะ เดี๋ยวเราไปคูณเองนะ ก็คิดตัวเลขปกติได้เลยนะ แล้วเท่าไหร่อ่ะหรือว่าจะให้คูณให้ งั้นถ้าคูณให้เดี๋ยวขออนุญาต เครื่องคิดเลขแป๊บนึง4ส่วน5ก็ได้ 0.8 ลบ 0.8 คูณกับ 5 ส่วน 3032 คูณ 0.8 ก็ได้เท่ากับ 0.0016 ก็ได้เท่ากับลบ 0.0013 นั่นเองนะ นี่คือค่าความยืดหยุ่นของมันนะ อ่ะ ต่อไปการวิเคราะห์ความยืดหยุ่นของอุปสงค์ต่อราคาตัวนี้แหละที่สำคัญนะ ที่จะใช้ในกลยุทธ์เนาะ ความยืดหยุ่นของอุปสงค์มีค่ามากกว่า 1 มีค่ามากกว่า 1 ซึ่งมันมีค่าเป็นลบอยู่แล้วอะเนาะ ถ้ามีค่ามากกว่า 1 เมื่อกี้น้อยกว่า 1 นะ เพราะมันเป็น0จุดกว่าๆนะ เพราะฉะนั้นถ้ามากกว่า 1 สินค้าชนิดนั้นมีความยืดหยุ่นมาก แสดงว่าสินค้าชนิดนั้นเป็นสินค้า ฟุ่มเฟือย เช่นอะไรบ้าง น้ำหอม เสื้อผ้าแฟชั่น อะไรพวกนี้นะ แต่ถ้าอุปสงค์มีค่าน้อยกว่า 1 เช่นเมื่อกี้ แสดงว่าสินค้าประเภทนั้นเป็นสินค้าที่มีความจำเป็น เช่นข้าวสารเนื้อสัตว์เสื้อผ้าอะไรพวกนี้นะ การวิเคราะห์ เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าใครทำธุรกิจเกี่ยวกับ แฟชั่น ก็จะต้อง ใช้กลยุทธ์ข้างบน แต่ถ้าสมมติว่าใครขายสินค้าจำเป็นก็ใช้ ข้างล่างไปเนาะ ซึ่งส่วนใหญ่ข้างล่างนโย บายภาครัฐจะเข้ามาดูแลเนาะ ส่วนสินค้าข้างบนรัฐจะไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่เนาะ เพราะไม่ได้ส่งผลกระทบต่อคนโดยส่วนใหญ่นะ ความยืดหยุ่นของอุปสงค์ต่อรายได้เนาะ ความยืดหยุ่นของอุปสงค์ต่อรายได้ ตัวนี้ ใช้ตัวเดิมนะ แต่ว่าคราวนี้ตัวที่เปลี่ยนคือตัวรายได้ก็คือ y1 กับ y2 เนาะ เพราะฉะนั้นเราก็หา q1 q2 ราคาคงที่นะ ก็คือ PA1 เท่ากับ 5 เท่าเดิม เพราะฉะนั้นตัวที่เปลี่ยนก็จะมีตัวเดียว เขาให้หาความยืดหยุ่นของอุปสงค์ต่อรายได้ ก็เราก็หา QD1 มาก่อน ก็เท่ากับ 0อ๋อไม่ใช่ 20 ลบ 0.8 PA ก็ 5 บวกด้วย 3 คูณ 1,000 บวกด้วย 2 คูณ 8 เท่าเดิมเลยนะ ก็เป็น 20 ลบ 0.8 คูณ 5 ก็ 4 ใช่ไหม จุด8 คูณ 5 4 ลบ 4 บวก 3,000 บวก 16 ก็ได้เท่ากับ 3032 เมื่อกี้ได้เท่าเดิมนั่นแหละเนาะ ส่วนใหญ่อุปสงค์เดิมมันก็จะเท่าเดิมนั่นแหละ อันนี้ก็เป็น QD1 เราก็ลองหา QD2 ดูเมื่อรายได้เปลี่ยนนะ เพราะฉะนั้นทุกตัวก็จะเท่าเดิมก็คือ 20 ลบ 0.8 คูณ 5 บวกกับ 3 ตัวนี้ที่จะเปลี่ยนก็คือ 1,200 เนาะ เพิ่มเนาะ รายได้เพิ่มเนาะ จาก 1,000 เป็น 1,200 ก็ใส่ 1,200 ไป ก็บวกด้วย 2 คูณด้วย 8 เช่นเดิม ก็อันนี้ก็เป็น 20 ลบ 4 บวก 3,600 นะ ตัวนี้แหละที่จะเปลี่ยน แล้วก็บวกด้วย 16 ก็บวกกันทั้งหมดให้ได้ ก็เป็น 20 ลบ 4 บวก 3,600 บวก 10 ก็ได้ 3632 อันนี้เป็น QD2 เพราะฉะนั้นเราก็หาความยืดหยุ่นได้จากการเอาเดลต้า Q หารด้วยเดลต้านะตัวนี้นะ เดลต้า P คูณกับ P1 หาร Q1 ก็ได้เท่ากับ เดลต้าเปลี่ยนไปเท่าไหร่ก็เปลี่ยนไปเท่ากับ 3,032 ก็คือเปลี่ยนไป 600ไม่ใช่เดลต้า P นะครับ ขออนุญาตที ขอโทษ เนื่องจากว่ามันเป็นรายได้แล้วนะ ตัวนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นตัว y ตัวนี้ก็เป็น y 1 นั่นเองเนาะ ก็เปลี่ยนไป 600 รายได้เพิ่มขึ้นเท่าไหร่ 200 เนาะ บวกกับ เอาตัว 2 ลบตัว 1 นะ คูณกับ y 1 ก็คือ 1,000 q 1 เท่ากับ 3032 แล้วก็คิดเลขตัวนั้นออกมาเนาะ ก็ 6 หาร 200 ก็ได้ 3 ตัวนี้ได้ 3 นะ 1,000 หาร 303 0.33 นะครับ 0.33 คูณ 3 ก็เป็น 0.99 ตัวนี้เราจะวิเคราะห์เฉพาะเครื่องหมายของมันเนาะ อันนี้เนื่องจากว่ามันเป็นบวกก็แสดงว่า วิเคราะห์ได้ตามนี้เนาะ วิเคราะห์ได้ตามนี้ เครื่องหมายถ้าออกมาเป็นบวกหรือมีค่ามากกว่า 0 แสดงว่าสินค้านั้นเป็นสินค้าปกติ รายได้เพิ่มซื้อเพิ่มสินค้าชนิดนั้นเป็นสินค้าปกตินั่นเองก็สินค้าทั่วๆไปนั้นมีรายได้เพิ่มเราก็ ซื้อเพิ่ม อันนี้เป็นสินค้าปกติ แต่ถ้าสมมุติว่าค่าที่ได้เมื่อกี้ เช่นกรณีเมื่อกี้เป็นบวก ก็แสดงว่าสินค้า A เป็นสินค้าปกติเนาะ แต่ถ้าสมมุติว่าวิเคราะห์แล้วหมายความว่ามีค่ามากกว่า 0 ก็คือถ้าสมมุติเราได้ค่าเป็นลบ8ลบ2ลบ3ลบ 0.99 แต่ไม่รู้แหละ ขอให้ติดลบก็คือมีค่าน้อยกว่า 0 สินค้าประเภทนั้นเราเรียกว่าสินค้าเทียบด้อยนั่นเองนะ เช่นอะไรบ้าง เช่นมาม่า โรงพยาบาลรัฐ รถเมล์อะไรพวกเนี้ยเนาะ มาม่าคนมีรายได้เพิ่มก็จะกินมาม่าน้อยลง แสดงว่ามาม่าเป็นสินค้าเทียบด้อยโดยปกติ มีอะไรโรงพยาบาลรัฐคนที่มีรายได้เพิ่มก็จะมักจะเปลี่ยนไปใช้โรงพยาบาลเอกชนแทนเนาะ เช่นเปลี่ยนจากโรงพยาบาลยะลาก็เปลี่ยนเป็นโรงพยาบาลศิโรรสอย่างเงี้ยคนรวยก็จะเข้าโรงพยาบาลศิโรรส แสดงว่าโรงพยาบาลยะลา เป็นสินค้าเทียบด้อยเนาะ รถเมล์ก็ได้ รถเมล์คนที่มีตังก็จะไม่นั่งรถเมล์ คนที่มีตังก็จะไปซื้อรถส่วนตัวนั่งแทน หรือว่าไปนั่งแท็กซี่แทนอะไรพวกนี้เนาะ ก็ได้เช่นเดียวกันเนาะ อ่ะ ตัวสุดท้ายของอันนี้ก็คือความยืดหยุ่นของอุปสงค์ไขว้เนาะ หรือ cross elasticity เนาะ ให้ QD เป็นตัวเดิมนั่นแหละเนาะ QD ยังคงเป็นตัวเดิมคือตัวนี้ก็คืออุปสงค์ของสินค้า A ยังคงเป็นตัวนี้อยู่ ก็ให้ตัวที่เปลี่ยนก็คือ PB เห็นไหม PB เปลี่ยนจาก 8 เป็น 7 เนาะ ก็หา Q1 เช่นเดิมเนาะ ก็คือได้ 3032 นั่นแหละนะ เราไม่ต้องคิดแล้ว ส่วน Q2 ต้องหาใหม่นะ QD 2 ก็เท่ากับ 20 ลบ 0.8 คูณกับ 5 บวกด้วย 3 คูณ 1,000 บวกด้วย 2 คูณกับ 7 นะ 2 คูณกับ 7 เพราะเมื่อกี้ 8 นะ ตัวนู้นใช้ 8 แต่นี้ตัว 2 มันเปลี่ยนไปแล้วเป็น 7 ก็คิดมาก็เป็น 20 ลบ 4 บวก 3,000 บวก 14 ก็ได้เท่ากับ 20 บวก 30 ก็เป็น 3,030 อ่ะ ไปหาความยืดหยุ่น cross price นะ ก็ได้เท่ากับ delta Q หารด้วย เดลต้า PB นะ คูณกับ PB 1 หารด้วย Q 1 นั่นเองนะ ก็แทนค่าลงไป มันเปลี่ยนเพิ่มขึ้นก็คือมันติดลบ2เนาะ ตัว 3,030 ลบด้วยตัวโน้นก็ติดลบ2เนาะ ตัวหลังลบตัวหน้าตัว2ลบตัว1นะ ก็ ราคาเปลี่ยนไปเท่าไหร่เอ่ย 1 บาทเนาะ เพิ่มขึ้น 1 บาท ลดลง 1 บาทนะ ก็7ลบ8ก็เป็นลบ1นั่นเอง นะ ก็คูณด้วย PB 1 ได้เท่าไหร่ PB 1 ก็8 QD 1 ก็ 3,032 ลบ1 ลบหารลบก็กลายเป็นบวกเนาะ ก็แสดงว่ามันเป็น2คูณ8หาร 3,032 ได้เท่ากับ 0.01 เครื่องหมายเป็นบวกนะ เครื่องหมายเป็นบวก เพราะตัวนี้วิเคราะห์เฉพาะเครื่องหมายเช่นเดียวกันนะ ความยืดหยุ่นถ้าเป็นบวก สินค้าประเภทนี้ใช้ทดแทนกัน เช่น ราคาเนื้อวัวเพิ่มทำให้ความต้องการเนื้อไก่เพิ่มอะไรพวกนี้นะ เป็นความ สัมพันธ์เชิงบวก ก็คือสินค้า ทดแทนกัน ก็คือเนื้อไก่เป็นสินค้าทดแทนของเนื้อวัว แต่ถ้าสมมติว่ามีค่าน้อยกว่า0ก็สินค้านี้เป็นสินค้าใช้ประกอบกัน ก็คือถ้ามันลดมันลดทั้งคู่เนาะ เช่นไม้เทนนิสกับลูกเทนนิสอะไรพวกนี้เนาะ ไม้แบดลูกแบดอะไรก็ได้เนาะ ก็จะเป็นความยืดหยุ่นของอุปสงค์และก็อุปทานเนาะ กฎของความยืดหยุ่นนะตัวนี้ ความยืดหยุ่นของอุปทานบ้างเนาะ เมื่อกี้อุปสงค์มี3แบบ ความยืดหยุ่นของอุปทานก็มีเหมือนกัน ก็คือถ้าเท่ากับ0คือไม่มีความยืดหยุ่นเลย ความยืดหยุ่นน้อย ความยืดหยุ่นเท่ากับ1ความยืดหยุ่นมาก แล้วก็ความยืดหยุ่นสมบูรณ์ มันก็จะออกมาในของ5ลักษณะด้วยกันเนาะ ก็คือ1อันนี้ไม่ยืดหยุ่นเลย อันนี้จะเป็นสินค้า หายากเนาะ คือไม่เปลี่ยนแปลงเนาะ ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ก็คือปริมาณมันมีจำกัดเนาะ เช่นวัตถุโบราณพวกนี้ราคาก็จะเปลี่ยนขึ้นลงตามดีมานด์ได้เลยเนาะ เพราะ ตัวนี้มีเท่านี้ เนาะ Q จะคงที่อยู่ที่ตัวนี้ตลอดไป เพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับอะไร มันขึ้นอยู่กับ ดีมานด์ เท่านั้น ไม่ขึ้นอยู่กับอุปสงค์ ถ้าสินค้าชนิดนั้นต้องการ น้อยราคาก็จะถูก เนาะ แต่ถ้าสินค้าชนิดนั้นเป็นที่ต้องการมาก ก็ราคาก็จะแพง เพราะฉะนั้นอุปทานไม่เปลี่ยนเนาะ สินค้านี้จะเป็นสินค้าหายากนั่นเองเนาะ สินค้าหายากนั่นเอง คือไม่สามารถหาเพิ่มได้เนาะ ส่วนใหญ่เกิดขึ้นในไหน เกิดขึ้นอยู่ในวัตถุโบราณ เนาะวัตถุโบราณมันหายากและก็จำนวนที่นั่งโรงภาพยนตร์แม้ว่าความต้องการจะมากแค่ไหนแต่มันไม่สามารถหาที่นั่งเพิ่มในโรงภาพยนตร์นั้นได้แล้วเนื่องจากพื้นที่มันจำกัดเนาะถ้าต้องการมากจริงๆก็อาจจะต้องจ่ายแพงขึ้นโดยอาจจะต้องซื้อตั๋วผีอะไรเงี้ยเนาะเช่นบางหนังบางเรื่องที่เคยเกิดขึ้นในอดีตเช่นปกติคนบางคนเนี่ยปกติถ้าดูหนังเนี่ย180 150ใช่ไหมแต่ถ้ารอบนั้นเป็นหนังที่ต้องการมากๆเลยแล้วเขาต้องการดูในรอบนั้นมากเขาอาจจะยอมซื้อตั๋วในราคา300บาทเป็นตั๋วที่บางคนก็ทำธุรกิจได้ในช่วงนั้นได้เลยนะคือไปซื้อตั๋วไว้ แล้วก็ขายในราคาเกินกว่าโรงหนังเช่นไปซื้อโรงหนังเนี่ยซื้อไว้สัก10ใบอย่างเงี้ยเนาะซื้อมา180มาขาย300อะไรเงี้ยก็กำไรใบละ120เขาก็สามารถที่จะขายได้แต่จะว่ามันเป็นความต้องการของผู้ดูสูงเพราะว่าคุณไม่สามารถเพิ่มที่นั่งได้นั่นเองเนาะ ความยืดหยุ่นสูงอันนี้ก็ จะเป็นสินค้าไอ้ความยืดหยุ่นน้อยก็คือความยืดหยุ่นน้อยก็จะขึ้นอยู่กับ demand ก็คือหมายความว่าราคาจะเปลี่ยน น้อย ราคาจะเปลี่ยนเยอะเนาะแต่ปริมาณเปลี่ยนน้อยก็ส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นในสินค้าเกษตรนะตัวนี้นะอันนี้พูดให้ฟังเฉยๆนะ ความยืดหยุ่นเปลี่ยนแปลงในอัตราเท่ากันอันนี้ก็ไม่ค่อยเกิดขึ้นนั่นเองนะอันนี้ความยืดหยุ่นของอุปทานก็จะขนาดเป็นเส้น45องศาไปเลยนะก็ไม่มีนะอันนี้ความยืดหยุ่นมากส่วนใหญ่จะเป็นสินค้าอุตสาหกรรมก็คือความยืดหยุ่นมีค่ามากกว่า1นั่นเองแล้วก็ความยืดหยุ่นโดยสมบูรณ์ตัวนี้ก็คือราคาจะไม่เปลี่ยนเลยนะเปลี่ยนเฉพาะปริมาณก็ขึ้นอยู่กับอุปสงค์เช่นเดียวกันแต่ราคาไม่เปลี่ยนนะราคาไม่เปลี่ยน นะอันนี้เป็นสินค้าที่มีมากจน ไม่มีความต้องการขายเลยก็ว่าได้เนาะ ก็จะจบบทที่2ไว้เพียงเท่านี้แล้วก็มีแบบฝึกหัดให้ไปลองทำกันนะครับ